สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณสำหรับ สี่พัน Subscribe นะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่สอบถาม ขอบคุณที่ให้ความสนใจกับต้นสตรอเบอรี่ที่ ที่ผมปลูกนะครับ บางคนก็นำวิธีที่ที่ผมได้ทำในคลิปนะครับไปลองทำลองดูนะครับ ก็จะเห็นผลกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา และหลานๆที่อายุยังเล็กๆที่สนใจในต้นสตรอเบอรี่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้ง หวังว่าคงจะติดตามกันไปยาวๆนะครับ เดี๋ยว บางอย่างผมก็ไม่ได้รู้อะไรกันมากมายนะครับ แต่ว่าผมที่ผมทำคลิปขึ้นมานี่คือเพราะผมเจอสถานการณ์หลายๆนั่นเอา ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเหตุเรื่องอะไรที่ผมยังไม่ไม่ไม่ได้เจอเกี่ยวกับต้นสตรอเบอรี่เนี่ย ผมก็จะยังไม่ทำนะครับ หรือบางอย่างเล็กๆน้อยๆผมก็ทำทำคลิปมาให้ดูครับอาจจะดูเล็กน้อยครับ แต่ว่ามันก็จะสำคัญกับต้นสตรอเบอรี่นะครับ ผมเห็นว่ามันสำคัญผมก็เลยทำครับ คลิปเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่ที่ผมเพาะด้วยเมล็ดนะฮะเนี่ย ก็มีหลายมีเยอะแยะนะครับ นี่ก็โชกุนฮะ โชกุนผมเริ่มติดติดดอกแล้วครับเนี่ย ดอกมาแล้ว โชกุนครับ ที่ผมเพาะไว้ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เอาไว้ขยายพันธุ์นี่ก็สตรอเบอรี่ป่า อันนี้ก็ที่เพาะด้วยเมล็ดครับ อันนี้เป็นอเมริกา เอฟ วัน นะครับ เป็นเป็นพันธุ์ที่เขาปรับปรุงสายพันธุ์นะฮะ เขาถึงใช้รหัสว่า เอฟ วัน นะครับ อันนี้ก็เป็นของออสเตรเลียนะครับ สตรอเบอรี่ป่า โอเคครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายคลิปที่ติดตามมาตลอดนะครับ หวังว่าจะเหนียวแน่นกันไปยาวๆนะครับผม <laughs> ก็รอติดตามนะครับว่าผมทำคลิปอะไรออกมาอีกครับ ผมดีใจนะครับที่คลิปผมนี่เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ